ข่าวสารน่ารู้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เช็คเลยว่าเป็นวงเงินแบบไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในวันที่หนึ่งจะมีวงเงินนะครับ รวมโดยประมาณนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นนะครับ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นวงเงินที่อยู่ในบัตรประชาชนของเราเนี่ยแหละ ตัวสวัสดิการแห่งรัฐนะครับของเรานะครับ แล้วก็ก๊าซหุงต้มนะครับ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนะครับ อันนี้เป็นตัวข้อมูลเก่านะนะครับ เป็นตัวอินโฟกราฟิกข้อมูลเก่าผมเอามาให้ดูนะครับ แล้วก็วงเงินนะครับ ระบบขนส่งสาธารณะนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ทั้งหมดเป็น สาม วงเงินนะครับ สาม หัวข้อ สาม รายการ ซึ่งเป็นวงเงินที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดนะครับได้ แล้วก็ไม่มีการสะสมในเดือนถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับใช้วงเงินเหล่านี้ไม่หมดนะครับ เดือนถัดไปนะครับ มันก็จะเป็นวงเงินใหม่นะ เงินเก่าก็จะหายไปนะครับ ถูกเคลียร์ค่ารีเซ็ตนะครับ วงเงินซื้อสินค้าบริโภคบริ เอ่อ อุปโภคบริโภคก็อย่างเช่นเราเข้าร้านที่เป็นร้านธงฟ้าหรือร้าน ที่มันสามารถที่จะใช้บัตรประชาชนเนี่ยแหละเสียบเข้าไปนะครับ เพื่อ ซื้อสินค้านั้นได้เนี่ย คุณก็เข้าไป ทุกวันที่หนึ่งเนี่ยผมจะเห็นคนไปต่อคิวนะครับ ต่อคิวซื้อสินค้าธงฟ้าใช่ไหม แล้วก็เอาตัวบัตรประชาชนของเราเนี่ยแหละไปรูดนะครับ เอาวงเงินออกมา ส่วนใหญ่เขาก็จะรูดกันหมดแหละทีเดียวครั้งเดียว ครั้งเดียวจบนะครับ ส่วนวงเงินซื้อหุงต้มนะครับ ใช้ได้สามเดือนนะครับ แปดสิบ บาท แล้วก็วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งขนส่งสาธารณะนั้นนะครับ สามารถใช้ ซื้อตั๋วนะครับ ซื้อตั๋วได้นะครับ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะครับ Airport Rail Link นะครับ อี บี เอ็ม นะ บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ซื้อตั๋วได้ ส่วนบขส เนี่ยนะครับ บาง บางส่วนมันมีเงื่อนไขของการใช้สิทธิ์อยู่ก็คือ ผู้ที่ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐต้องซื้อตั๋วได้เฉพาะนะครับ จุดบริการจำหน่ายตั๋วโดยสารของตัวบริษัทนะครับ ที่ปิดประกาศรับชำระค่าโดยสารด้วยตัวบัตรตัวนี้เท่านั้นนะ ไม่สามารถที่จะไปซื้อนะครับ ที่เขาไม่ได้ติดบัตรเนี่ย อันนี้ก็ไม่เข้าร่วมนะครับ แล้วก็ผู้ที่ใช้บริการนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเป็นคนนั้นเองนะ ไปซื้อตั๋วนะครับ จะให้ใครฝากหรือฝากใครไปซื้อเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเจ้าตัวต้องเป็นคนไปจัดการไปยืนยันเองนะครับ แล้วก็ซื้อได้แค่ สิทธิ์นะครับ ตัวของเราเองเท่านั้นนะครับ อ่า นะ จำหน่ายได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ อันนี้ก็เป็นช่วย คนได้เยอะอยู่นะนะครับเพราะว่าบางท่านเดินทางนะครับไปทำงานด้วยรถคสมก.นะครับเดินทางไปทำงานด้วย บี ที เอส นะครับมันก็จะช่วยไม่มากก็น้อยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฝากกันเอาไว้นะครับ ก่อนเข้าสู่ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งๆที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งและถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ